สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่กันที่บ้านลูกค้านะครับอำเภอกงไกรลาช จังหวัดสุโขทัยนะครับ จะมาติดกล้องวงจรปิดจำนวน10ตัวนะครับ จะมีของเก่าด้วย4ตัว รวมของใหม่ด้วย ก็เป็น อีก6ตัวก็เป็น10ตัวนะครับ บ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของเดิมมีอยู่บ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาขยายให้เป็น10ตัวนะครับ ตรงเก่าอีก4นะครับ ผมมาดูพาไปดูบริเวณรอบๆบ้านนะครับ นี่บ้านแบบนี้แล้วครับ หลังประมาณนี้นะครับ เป็น ไม้ฝอยเชื้อรานะครับ แล้วก็เป็น โครงเหล็ก มีโรงรถนะครับ มีปูนด้วยนะครับ มีหลายส่วน มีห้องเก็บของนะครับ มีโรงรถนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ บ้านของผู้ใหญ่นะครับ โอเค นี่คืออุปกรณ์ติดตั้งนะครับใส่ตู้ด้วย มาดูกล้องที่จะติดในบ้านหลังนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากติดตู้ก่อนเลยนะครับ เป็นตู้ขนาด 9U นะครับ เป็นตู้ขนาด 9U นะครับ สามารถเปิดประตูได้ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศให้1ตัวนะครับ มีชั้นรองนะครับ สามารถใส่เครื่องบันทึกได้ ใส่สวิตช์ได้ ใส่ อะไรหลายๆอย่างได้ในตู้นี้นะครับ มีได้หลายชนิดไปก่อนกัน ส่วนกล้องนะครับ จะเป็นกล้อง ค่าหัวตัวนี้เลยนะครับ นี่ บันทึกภาพ ให้ภาพตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มีแสงออกมานะครับตัวนี้ แล้วก็บันทึกเสียงไปในเครื่องบันทึกนะครับ เป็นกล้องนอกอาคารนะครับ อัพสเปค เป็นHFW 1239 GP LED นะครับ2ล้านนะครับเลน 2.8 เลน 2.8 หมายความว่าเป็นเลนที่เลนกว้างนะครับหนึ่งกล้องเนี่ยสามารถมุมมองกว้าง กล้องเนี่ยมันจะมองกว้างกว่าเลน 3.6 นะครับ เลยเอาเลน 2.8 มาให้ลูกค้าเพราะเลนมันกว้างนะครับ ต่อไปเป็นตัว ในอาคารนะครับ นี่ในอาคารติดไว้ในภายในนะครับ เป็นแบบนี้ สเปคเดียวกัน กันน้ำเหมือนกัน IP67 เหมือนกัน ต่อไปเครื่องบันทึกนะครับ เครื่องบันทึกเป็น 16 Channel นะครับ 2 ล้านนะครับใส่ฮาร์ดดิสก์ได้2ลูก มีพัดลมระบายอากาศให้1ตัว ต่อไปเป็นจอนะครับ เป็นจอขนาด19 นิ้วนะครับยี่ห้อต้าหัวนะครับแสดงผลที่2 ล้านแสนพิกเซลนะครับ แล้วก็ใช้สายนะครับ ใช้สาย RG6 T Power นะครับทำไมเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะทนกว่า บางช่างเนี่ยเขาใช้สายแลน ใช้สายแลน ใช้สายแลนแล้วก็ใช้สายแล้วก็ใช้บัลลังก์วิ่งผ่านแต่ผมไม่เอา ผมจะต้องใช้สาย RG6 แล้วก็ป้อนไฟไปที่กล้อง โอเคครับมีเท่านี้เอาอีกตัวนึงครับนี่ body ใหญ่ body big body เนี้ยติดสำหรับติดตั้งนอกอาคารนะครับเอาไว้บริเวณไหล่ทางเสาไฟนะครับมันจะมีแสง LED 2 ดวงวิ่งออกมาตอนกลางคืนนะครับบริเวณนั้นก็จะเป็นแสง แล้วก็สามารถบันทึกเสียงมาในเครื่องบันทึก ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างแจ็คกับช่างบอมนะครับกำลังเดินท่ออยู่ นี่ปวสทั้งคู่นะครับ มีใบมาตรฐานด้วยครับผม มีใบมาตรฐานระดับหนึ่งด้วยนะครับ จากช่างแจ็คคนนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับก็ตอนนี้เวลา 16.30 แล้วนะครับเดินท่อ ร้อยสาย วันนึงเลยนะครับวันนี้พนักงานก็ยากอยู่ ดูนะครับช่างแจ็ค กับช่างบอมกำลังจัดการอยู่ ผมก็เดินท่อร้อยสายเสร็จไป คือหมดแล้ว นี่คืองานท่อนะครับ ที่ไม่นู่นนะครับ โน่น วิ่งมานี่นะครับ โอ้โหแจ็คอ๋ออันนี้ไม่ได้ตัดใช่ไหม
ไม่ได้ตัด
ผมว่าเหลือไว้ตรงนี้มันเหลือเส้นนึงที่ไม่พอเส้นไหนไม่พอ
ไอ้เส้นไหนพอแล้วไอ้เส้นนี้นี่ไอ้เส้นนี้นี่นี่เข้านี่นี่ ใจเย็นๆนี่ลูกเอ้ยลูกบอมใจเย็นแป๊บนึงครับลูก
<laughs>
โอ้ของใจร้อนจังเลยอะ กูรู้ว่ามึงอยากกลับบ้านแล้วอะ
แล้วบ้านหาได้ให้ทุ่มนึงวันนี้
หนังอย่างนี้ก็ไปใจเลย
ครับ วันนี้ก็ เป็นวัน ที่2แล้วนะครับ กับงานติดกล้องวงจรปิด ภาระงานก็ยังเหลือ ร้อยสาย ไปชั้น2แล้วก็ติดตู้ติดจอนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จ ระบบนะครับ จะแนะนำนะครับเป็น ชั้น นี่เป็นกล่องเก็บอุปกรณ์นะครับของยี่ห้อดีไว้นะครับ2กล่องเนี้ย 4,800 มีลิ้นชักนะครับ เก็บของได้นะครับ เดี๋ยวซื้ออีกตู้นึงไว้เก็บสว่านไร้สาย โอเคครับแล้วจะรีวิวงานให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าผลงานออกมาเป็นช่องไหนบ้างนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึง ช่วงติดกล้องบริเวณไหล่ทางนะครับ เอาเราเป็นใครเนี่ย เจ้าของบ้านนะครับมาช่วยนะครับ เราส่งรูปให้แม่ดูใช่ไหม อ๋อ
รู้ไม่ได้
ฮะ
รู้ไม่ตรง
เฮ้ยเอาลงมาหน่อยเนอะหนูไม่ต้องกิโล
ฮะ
ไม่ต้องกิโล ไอ้แจ็คสูงไปเปล่า เออ สูงไปสูงไป แจ็คต้องวัดรูก่อนตอนแรกอะ
รู้ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
อืม
เอางั้นก็เอา มักรูแล้วมาเจาะรูตรงนี้ มักรูไว้แล้วมาเจาะไอ้ตรงแป้งสีดำเนี่ย
ได้
วักไว้เออโอเคพี่เจาะให้ก็ทำการติดตั้งตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้ครับตู้ สายลงมา ติดตู้ครับเสร็จเรียบร้อย เราจะเข้าเครื่องบันทึกนะครับ ประมาณนี้ครับ สายก็นี่ ย้ำละ ย้ำหัวละ ใช้วิธีการแบบหนีบนะครับหนีบเอานะครับ หนีบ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 เห็นไหมครับ โอเค เรียบร้อยอันนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้า1ตัว เครื่องบันทึก1เครื่องแหล่งจ่ายไฟฟ้า1เครื่อง จออยู่ข้างนี้ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันครับ ผมก็ อยู่บน เสาไฟฟ้านะครับอยู่บนกล้องนะครับ อยู่บนเสาไฟฟ้านะครับ ให้ไปดูกล้องตัวนี้นะครับนี่ติดตั้งเสร็จแล้วติดตั้งก็ต้องมี นี่มีแป้นนะครับมีแป้น พลาสติกสีดำมีบล็อกกันน้ำนะครับนี่ครับแล้วก็มี ปลั๊กอินนะครับ ปลั๊ก DC นะครับแล้วก็เป็นจำนี่ครับกล้องครับตามแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สวยงามครับ โอเคงั้นผมปิดบล็อกก่อนครับค่อยว่ากันแอกไว้แอกไว้แอกไว้ กดตารางมา โอ้โห ลูกสาวใครวะน่ะโอ้โห โอเคเอาชูมือซ้ายหน่อยชูมือซ้ายหน่อย ชูมือซ้ายหน่อยเอามือขวามือขวา มือขวามือขวาขวาโอ้โหทางโอเคโอเค แจ็คเบอร์สองแจ็คหันไปทางขวาหันขวาอีกหันขวาอีกอีกหน่อยนึง แล้วกดลงมาหน่อยนึง อีกกดลงมากดลงมาโอเคพอก่อน ตั้งตึงๆไว้ด้วยกล้องอะ ตั้งน็อตตึงๆไว้
นี้ได้ไหม
หันไปทางขวาอีกเดี๋ยวมันสะท้อน LED อะ โอเคโอเค แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอ้โหหมุนด้วยมีหมุนมีหมุนโอ้โห หมุนหมุนเลยหมุนเลย คนละด้านเลยคนละทิศเลยกับหัวกับหางเลยบอมหมุนเลยหมุน อีกทีนึงเอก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 โอเคเบาเบา หมุนนิดหน่อยนึงหมุนขึ้นหน่อยนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ทีนี้ไปทางซ้ายหน่อย ไปเกินเกินเกินขวาขวาอีก อีก อีก อีกอีก กดต่ำลงมา หันไปทางขวาอีกบอม ติดกระแพงมากเกินไป อีก อีกบอมอีกบอมอีกเห็นตู้เลยเห็นตู้เลย กดลงมากดลงมากดลงมา หมุนหน้ากล้องหน่อย อีก อีกนิดนึง โอเคโอเคล็อกเลยบอมล็อกเลยล็อกเลย แป๊บแป๊บเดี๋ยวเข้าไป เก่งเลยครับน่ะ <laughs> เปิดหน้าต่างเหรอพี่ เปิดหน้าต่างอะฝุ่น ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับงานติดตั้งนะครับ ผมขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับพี่นานะครับ ที่ให้ผมมาติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับ เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับ มาในณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with. I said I'm sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a dream. Sipping.